สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนะครับจานเซียนนะครับเซียนเจ็ดเก้า Channel นะครับวันนี้เราก็จะมา ตามต่อสูตรหลักสิบบนนะครับเพื่อนๆหลักสิบบน แล้วก็หลักหน่วย บนนะครับแล้วก็จะประกบคู่ให้เลยนะครับเพื่อนๆประกบคู่ให้ให้เลยนะครับเพื่อนเพื่อจะได้ เอ่อไปจัดหากันนะครับเพื่อน จัดหากันนะครับ รวดเร็วจะได้รวดเร็วทันใจนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ สูตรของเขานะครับเพื่อนๆสูตรของเขานะครับก็คือ แสนนะครับแสนบวกหมื่นนะครับ ร้อยบวกสิบร้อยบวกสิบ ร้อยบวกสิบร้อยบวกสิบร้อยบวกสิบนะครับเพื่อนๆก็คือเดี๋ยวผมก็จะทำให้เพื่อนดูเลยนะครับเพื่อนดูตามกันไปนะครับเพื่อนๆ หนึ่งห้า ศูนย์ศูนย์ ห้า สอง สองห้านะครับ ก็สี่สองนะครับ แสน บวกหมื่นนะครับ ร้อยเลขหน้าสิบเลขหน้านะครับ ร้อยเลขหน้าสิบเลขหน้า ร้อยเลขท้ายสิบเลขท้าย ร้อยเลขท้ายสิบเลขท้ายนะครับเพื่อนๆ ก็นำมาบวกกันนะครับ เท่ากับ ยี่สิบหกนะครับเท่ากับยี่สิบหก เท่ากับยี่สิบหก เท่ากับยี่สิบหก นำยี่สิบหก นะครับมาบวกกับหกห้านะครับหกห้าก็คือเลขพศนะครับเพราะว่าเราก็พอคำนวณจากพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอยู่นะครับเพื่อนๆคำนวณไปจนกว่าจะหลุดนะครับจนกว่ามันจะหลุดนะครับ เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด เท่ากับเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด นำเก้ามาบวกกับหลักพัน แล้วก็หนึ่งบวกกับหลักพันนะครับหลักพันของเราก็คือเจ็ดนะครับ ก็คือเจ็ด เก้า เก้าบวกเจ็ด เท่ากับ หกนะครับเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หนึ่ง บวกเจ็ด เท่ากับแปด สูตรที่หนึ่ง ได้ หนึ่ง หก แปดเก้านะครับสำหรับสูตรที่หนึ่ง เป็นหลักสิบ บน สิบบน สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับ เพื่อนๆ ศูนย์ศูนย์ ห้าสอง สองห้า สำหรับสูตรนี้นะครับเพื่อนเราจะตัด ตัดเลข ตัดร้อยสิบ ของเลขท้ายครั้งที่ สองออกนะครับเพื่อนๆก็จะได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกห้า เท่ากับ แปด สิบห้านะครับเท่ากับแปดสิบห้า เท่ากับแปดสิบห้า แปด บวกพัน ห้าบวกพัน แปดบวกเจ็ด เท่ากับห้า เท่ากับ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง นะครับห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง ก็จะได้หลักสิบ ที่ สอง ห้า แปดนะครับสองห้าแปด สองห้าแปดนะครับ สองห้าแปดเป็นสิบสูตรสอง สูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม แสน นะครับแสนบวกหมื่นบวกพันนะครับ เท่ากับ สาม ร้อย บวกสิบ บวกหน่วย เท่ากับหก ศูนย์ บวกศูนย์บวกเจ็ด เท่ากับเจ็ด ห้านะครับ ห้าบวกสองบวกสอง เท่ากับเก้า สองห้าศูนย์ เท่ากับเจ็ด สี่ สองห้า บวกกัน เท่ากับหนึ่ง หนึ่ง สาม หก เจ็ด เก้า สิบบนสูตรสาม เราก็จะคัดหาตัวเด่นนะครับเพื่อนๆนำสามสูตรนะครับมาคัดตัวเด่นนะครับ สูตรที่หนึ่ง สองห้าแปดเออขออภัยครับ สูตรที่หนึ่ง หนึ่ง หก แปด เก้า สูตรที่สองได้ สองห้าแปด สูตรที่สาม หนึ่ง สาม หก เจ็ด เก้านะครับเพื่อนๆหนึ่งสามหกเจ็ดเก้า หนึ่งสอง และสามนะครับ ชนกันไปที่ หนึ่ง มีสองตัว หก มีสองตัว นะครับ เจ็ด ไม่มี ห้า สาม แปด ก็มีสองตัว เก้า มีสองตัว สรุปแล้วนะครับเพื่อนๆสิบบน สิบบนชนเด่นมีอยู่สี่ นะครับสี่แต้มนะครับก็คือสี่ตัว หนึ่ง หก แปด เก้านะครับเป็นหลักสิบบน หน่วยบนนะครับเพื่อนๆสำหรับหน่วยบน ก็ร้อย บวกร้อย บวกร้อยบวกร้อยบวกร้อยนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สี่นะครับ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง หก เจ็ด สอง ศูนย์ ห้านะครับ ร้อย บวกร้อยบวกร้อยบวกร้อยนะครับ นี่ก็สิบบวกสิบบวกสิบบวกสิบ หน่วยบวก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 หน่วยนะครับ เท่ากับสิบสอง สิบแปด ยี่สิบนะครับ หนึ่ง สอง ศูนย์หนึ่งสอง แปด นะครับศูนย์หนึ่งสองแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองแปด ศูนย์ หนึ่ง สองแปด นะครับศูนย์หนึ่งสองแปด บวกหก หกก็คือพศนะครับเลขพศนะครับหก เราใช้พศหกสิบห้าคำนวณอยู่เราต้องใช้พศ หกห้านะครับ ใช้จนกว่าจะผิดนะครับถึงจะใช้เปลี่ยนมาใช้พศหกสิบหกนะครับเพื่อนๆจนกว่าจะหลุดนะครับ ต่อไปก็ เท่ากับ ศูนย์บวกหกได้หก เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด บวกห้า ห้า หก เจ็ด สาม ห้าหกเจ็ดสาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม ชนกันที่สามตัว หก เจ็ด แปด เราก็ได้หน่วยแล้วนะครับหน่วยบนที่หกเจ็ดแปดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ต่อไปก็จะประกบคู่นะครับ ประกบคู่ สิบหน่วยบน หนึ่ง สอง ขออภัยครับเพื่อนๆ หนึ่งหก แปดเก้า หนึ่งหกแปดเก้า หลักหน่วยได้ที่หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด ก็สำหรับงวดนี้นะครับสำหรับงวดนี้ผม ชอบเลขสองนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับก็จะเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆ ก็จะได้สองหกเจ็ดแปดนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ หนึ่งสองนะครับ แปดสอง เก้าสอง หนึ่งหก หกหก แปดหก เก้าหก หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งแปด หกแปด แปดแปด แล้วก็เก้าแปดนะครับมีอยู่สิบหกคู่นะครับเพื่อนๆสิบหกคู่ กบมาแล้วสิบได้สิบหกคู่ นะครับบนนะครับสิบหกคู่ หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หกสองหกหกหกเจ็ดหกแปดแปดสองแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับสิบหกคู่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ไลน์ ไอ ดี ยัวนะครับยัวแถมนะครับ Y O U T A I M เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ